คุณจะเชื่อไหม แค่ขโมยเบคอนชิ้นเดียว หรือแอบเปิดจดหมายเพื่อน คุณจะถูกเนรเทศไปอยู่อีกซีกโลกตลอดชีวิต นี่คือเรื่องจริงเบื้องหลังแบรนด์ที่ชื่อว่า nineteen Crimes ครับ ในปี หนึ่งเจ็ดแปดแปด อังกฤษมีกฎหมายที่เรียกว่า Transportation ใครทำผิดใน สิบเก้า ข้อกล่าวหาที่กำหนด จะถูกส่งตัวลงเรือไปออสเตรเลียทันที มีตั้งแต่ขโมยปลาในบ่อ ไปจนถึงการปลอมตัวเป็นหมอดู และนี่คือจุดเริ่มต้นของชาติออสเตรเลีย และเป็นที่มาของงานดีไซน์ที่โดดเด่นและน่าสนใจอย่างมากในตอนนี้ หลายคนคงเคยเห็นงานดีไซน์ขวดนี้ผ่านตาตามห้าง หรือร้านสะดวกซื้อทั่วไป แต่รู้ไหมครับว่าความล้ำที่แท้จริงคือ ฉลากนี้พูดได้ครับ แค่ใช้แอปสแกน คนบนขวดจะลุกขึ้นมาเล่าความผิดที่ตัวเองทำทันที
Spears of a rogue sustains on the bars of man impede.
อย่างคนแรก
For no
จอห์น บอลลี่ โอ เลลี่
They believed my story was over,
กวีหนุ่มผู้เป็นกบฏทางการเมืองที่สู้เพื่ออิสรภาพของคนไอริชครับ
but it was merely the beginning.
เขาถูกส่งมายังนรกที่อยู่ออสเตรเลีย แต่สุดท้ายดันแหกคุกสำเร็จและหนีข้ามมหาสมุทรไปโด่งดังที่อเมริกาได้ หรือจะเป็นคนที่สองครับ เจมส์แคสติ้ง คุณแม่ลูกสี่ที่ถูกเนรเทศเพียงเพราะรับซื้อเบคอนที่ถูกขโมยมา ทุกคนบนฉลากคือคนที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะครับ ปัจจุบัน nineteen Crimes ไม่ได้มีแค่เรื่องนักโทษครับ แต่เขายังไป collab กับตัวพ่ออย่าง Snoop Dogg จนกลายเป็นคอลเลกชันที่ถูกใจคนรุ่นใหม่ทั่วโลก ถ้าถามถึงตัวตน character ชัดที่สุด ผมยกให้รุ่นที่ร่วมกับ Snoop Dogg เพราะมันสะท้อนถึงตัวตนฝั่งแคลิฟอร์เนียได้ชัดเจนมาก หรือถ้าใครชอบ story หนักๆ ต้องรุ่น The Uprising ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการลุกขึ้นสู้ของนักโทษ ซึ่งทั้งสองขวดมีเบื้องหลังการบ่มที่น่าสนใจมาก สรุปคือแบรนด์นี้ไม่ได้ขายแค่เครื่องดื่ม แต่เขาขายโอกาสครั้งที่ สอง ของมนุษย์ครับ ใครที่ชอบ story ของนักโทษคนไหน หรืออยากไปลองสแกนฉลากไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกผมได้เลยครับ